มึงจะเปิดอะไรนักหนา มึงจะเปิดทำไมนักหนาฮะตู้เย็นเนี่ยไอ้เปิดอยู่นั่นแหละมึงเป็นไรฮะมึงเป็นอะไร มันจะเข้าคลิปกูเนี่ยฮะ บ้าเหรอ ไอ้เหี้ยใครจะเล่นกวนตีนอีกนะกูขอร้องแหละมึงอย่าเพิ่งลงไปรอเลยลงไปรอไม่มีที่ยืนเลยนะสามสองหนึ่งเอาเราค่อยๆไปดีกว่า เฮ้ย หล่น หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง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  หนึ่งสองโอ้ยไอเด็กเฮียนี่มึงมาทำพังทำไมวะเนี่ยอ๋อดูแม่งไอเย็ดเป็ดแม่งกระโดดอ๋อดูมันโอ้มึงดูมันเล่นดิมึงดูมันเล่นดิเอาได้ดิชาติมาได้ดิได้ดิได้ดิเออกูจีดีค่ะมีคนกวนตีนเรา ไม่ได้แล้ว เฮ้ยไอเฮียนี่เอาอีกแล้วโอ้โหแม่งกวนตีนนะไอสัตว์มึงมามึงมามาไอสัตว์กวนตีนนะ เฮ้ยจะ เฮ้ย มึงยัง ชั่วดิมึงไปมึงชั่วอย่างงี้วะโอ้โอ้ยังไม่เต้นเลยคุณเป็นอะไรโอ้กิมุจิเดสกาเซนไปโอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย ป้อมตายเลยไอ้สัตว์ไปมึงทำอย่างกูอย่างงี้วะโอ้ดูมันวิ่งหนีแม่ง ใจเย็นๆโอ้โอ้โกเมนาไซคิมุจิเดสกาเซนไปโอ้กูจะลดแล้วโอ้นี่ไม่ได้สุดท้ายแล้วนี่วะไอ้เหี้ยแมงเย็นเป็นโอ้โอ้มึงมาเลยไอ้เหี้ยมาตายกันให้หมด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  ตายกันให้หมดกูไม่เอาว้า โอ้ยเฮียเอ้ยแม่ง ไม่ยากไม่ยากยืนตามรูปอันนี้กล้วยกล้วยส้มองุ่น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 พีชอยู่นู่นกล้วยส้มองุ่นพีชกล้วยส้มองุ่นพีชกล้วยส้มองุ่นพีชพีชพีชอยู่นี่โอ้ย เอ้ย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 เอาเฮียนั่นหล่นแตงโมกล้วยส้มแกะแตงโมกล้วย ส้มเอ่อเชอรี่แตงโมกล้วยส้มเชอรี่องุ่นกล้วยแตงโมกล้วยส้ม แตงโม แตงโมแตงโมอยู่ที่กูแตงโมอยู่ตรงนี้เลยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน <laughs> อย่า อย่าอ๋อแม่งมันรู้มากว่ะไอ้พวกนี้ ไปกันเลยนักเรียนโอ้โหเหมือนอย่างง่ายอ้าวเชี่ยมีอะไรด้วยไม่รู้ อ้า เออไม่ได้อะไรกันคุณจีดีตอนนี้คุณเป็นผู้นำร่วมเหมือนกันเยี่ยกันเลยครับเนี่ยโอ้คุณทำได้ยังไงครับเนี่ยวิ่งมาเป็นผู้นำร่วมแบบนี้ดิมันดีแล้วนะอ้า อ้า อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยบังอ้อวู้โอ้อะไรวะ
โอ้ยไม่เต้นก็ไม่ได้ใส่ยีเดสกาเซมไปเยอะ
อ้า ไอ้เบียร์ป้าแล้วไอ้เหี้ยเอามาเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ ยีเดสกาเซมไปเยอะ
โอ้เอากูผ่าน เอ้ยมึงจะดุนกูไปทำไมล่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อย่า บอกว่าอย่าบังไงอย่าบัง เอ้ย โอ้โหแม่งมาตรงนี้ กระโดดกระโดดนะคะคุณกระโดดกัน อ่า
ง่ายง่าย easy กระโดดค่ะ
เยี่ยมมากเลยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เย้ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เย้ ตรงนี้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  เย้ ตรงนี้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 เย้ตรงนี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 ้เย้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นโอ้ ไปด้วยดิ ไปด้วย ไป เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้า มันมาเยอะ
โอ้ ผ่านเอ้ยยังไม่ผ่านยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ โอ้ไม่ก็ นี่มันยังเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยไอ้บล็อกอะไรวะเนี่ยดึงดึงหน่อย หลบดิ โอ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มโอ้ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่โอ้ เชี่ยมาแล้วว่าไอ้มาแล้วว่าไอ้ดน โอ้ มาแล้วว่าไม่น่าเชื่อเลยเขาจะทำได้หรือไม่ครับตอนนี้
โอ้คุณจีดีค่ะด่านนี้ไม่โคตรเหี้ยเลยจะบอกไว้ก่อน
อ้าอ๋อหล่นเลยเออ โอ้ หล่นไอ้เหี้ยกูหล่นเลย เฮ้ย อ้าวกูไม่รอดแน่ๆเลยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรกูทำไอ้นี่ไว้ก่อนดีกว่าให้แม่งหล่นไปเยอะเลยให้แม่งหล่นไปเยอะเลย ส่วนหน้ามึงอะ อ๋อ อ๋อ อ้าอ๋อพยายามไอ้นี่อยู่ อ้า ใจเย็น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 เลื่อนไปเลื่อนไปโอ้ยด่านนี้มันยากนะเนี่ย ไอ้เด็กเฮียนี่ไอ้เด็กเฮียโอ้แม่มึงทำอย่างนี้วะไอ้เด็กชั่ว มึงแม่งโคตรชั่วเลยอะ ต้องอยู่ตรงนี้ไว้ ใครวะข้างล่างไม่มีที่กูยืนเลยมึงเล่นเฮียอะไรวะข้างล่างไอ้ด่านนี้ไม่ยากเว้ยเดินไปเออกูว่ายากกันแหละกลับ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  ไปไปเดิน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 กูกูอยากไปอยู่ของมึงหรอกกูอยากไปอยู่ของมึงเออนี่แหละดึงดึง ดึงกันหน่อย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  ดึงกันหน่อยดีดึงกันหน่อยดึงกันหน่อยดึงกันหน่อย
ไอ้นนท์แกล้งเพื่อน กูขา
อ้า เฮ้ยแล้วมึงจะบังทำไมวะ มันก็เดินไปดิอ้าวตายเรียบร้อยนั้น เออไปตรงกลางไปตรงกลางกระโดดแล้วนะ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  มาแล้วเริ่มกระโดดแล้วนะกระโดดแล้วนะเอาเอากูล้มกูล้มกระโดดแล้วนะกระโดดกระโดดแล้วนะ กระโดดแล้วนะมากระโดดอีกรอบนึงกระโดดอีกรอบนึงไอ้ที่กระโดดแล้วนะกระโดดแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้สันกระโดดแล้วนะไปทางขวา เออกระโดดตรงกลาง กระโดดเออไปทางขวาเร็วดิ กระโดดแล้วนะ เฮ้ยกูล้ม โอ้ยล้มอีกแล้วเออไม่ล้มว่ะ
พันสี่ร้อยสี่สิบสี่สตาร์ได้รับต่อค่าแล้วนะครับต้องทำให้สุกก่อนใช้รึป่าว
เจ๊ไม่เหลือเจ๊เอ อเจ๊ก็ต้องด่ามากูจะตายกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว กูจะตาย โอ้โหโอ้โหกูเกือบกูเกือบตาย หางรักหางฆ่ามึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอฮะมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอไอ้เหี้ยแค่กูโดดเลยไงหางรักหางฆ่านี่ไง หางรักหางฆ่า <laughs> อย่ามายุ่งกับกู
เออกูจีดีกันกูต้องหนีไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอหางรักหางฆ่าหางรักหางฆ่า สี่กี่วิได้อยู่เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน ไปไหนไอ้เหี้ยนกเอี้ยง
เออไปเจอกูลอยหน้าโง่ <laughs> ฉันน่ะเดินมาแล้วเฮ้ยเรามีหางด้วยกันสองตัวนะเรามาอยู่ด้วยกันดีกว่ายี่ฮี ยี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยอ๋อไอ้เหี้ยแค่แม่งอีกยี่สิบวิไอ้สัตว์หางรักหางฆ่า หางรักหางฆ่า แม่งอยู่ไหนวะ ของกู มึงจะดึงกูทำไมเล่าหางรักหางฆ่า หางของกู เอาหางของกูมา แปดวิ ไอ้หางของกูเฮ้ยทำไมไม่ได้หางไอ้สัตว์จะตายแล้วไอ้เหี้ยเหยียดเป็ดอ่ะ หางของกูอ้ากูรอดกูรอด กูรอดด้วย หางรักหางฆ่า